ภาพวาด Old Woman Frying Eggs ของ ดิเอโก เบลาสเกซ ไม่ได้เป็นเพียงฉากชีวิตประจำวันในครัวทั่วไป แต่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ที่ซับซ้อน โดยแก่นสำคัญคือการใช้ความต่างขั้วหรือ juxtaposition เพื่อสื่อถึงความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ศิลปินได้จัดวาง หญิงชราซึ่งมีใบหน้าและมือที่เหี่ยวย่น เป็นตัวแทนของวัยสุดท้ายของชีวิต คู่กับเด็กชายที่ยังเยาว์วัย สะท้อนให้เห็นถึงวัฏจักรของชีวิต และความไม่จีรังอย่างชัดเจน ไข่ที่กำลังถูกทอดอยู่กลางภาพคือจุดโฟกัสสำคัญ ไม่เพียงแต่แสดงถึงความสามารถในการวาดที่เหมือนจริง แต่ยังแฝงสัญลักษณ์ถึงความเปราะบาง การเปลี่ยนแปลง และการถือกำเนิดใหม่ การกระทำที่กำลังทอดไข่นี้จึงอาจถูกมองเป็นอุปมาถึงกระบวนการของชีวิตที่ต้องผ่านการดูแลและเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้เบลาสเกซยังใช้สไตล์การวาดแบบโบเดกอน เพื่อยกระดับวัตถุธรรมดาในครัวให้มีความสำคัญ และใช้เทคนิคแสงและเงา อันเชี่ยวชาญเพื่อสร้างความลึกและมิติให้แก่ภาพ ทำให้วัตถุทุกชิ้นดูมีชีวิตชีวาและมีความหมาย ด้วยองค์ประกอบทั้งหมดนี้ทำให้ภาพวาดดังกล่าว กลายเป็นผลงานที่เปลี่ยนฉากเรียบง่าย ให้เป็นการใคร่ครวญถึงปรัชญาที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันได้อย่างลึกซึ้งและงดงาม ปัจจุบันภาพวาดนี้จัดแสดงอยู่ที่ National Gallery of Scotland ในเอดินเบิร์ก